วันนี้เราจะส่งมอบรถใหม่คันนี้นะครับ แต่ก่อนเราจะไปส่งมอบเดี๋ยวเราจะฉีดยาฆ่าเชื้อให้กับลูกค้านะครับ เพื่อป้องกันโควิด ตอนนี้รอทีมงานช่างมาอยู่นะครับ เดี๋ยวรอรถตรงนี้จะเป็น ตอนนี้เป็นการฉีดฆ่าเชื้อในรถนะครับ ที่จะส่งมอบลูกค้า เราก็จะทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ก่อนไปส่งมอบลูกค้า
สวัสดีครับแฟนเพจชลบุรี Isuzu เซลส์สาขาพัทยาทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมสถานที่ต่างๆนะครับ เลาะเส้นทางที่เดินทางอยู่นี้นะครับ เปล่าเลยนะครับ วันนี้เราจะไปส่งรถลูกค้า หลังจากที่เราเตรียมรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อตะกี้ก็ฉีดยาฆ่าเชื้อไปหมดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอารถที่เตรียมไว้เรียบร้อยเนี่ยไปส่งมอบลูกค้าที่นี่เลยครับ เป็นจุดหมายปลายทาง ก็คือนิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ดนะครับ จังหวัดระยอง หลังจากที่ลูกค้าจองรถมาแล้วนะครับ เราก็ดำเนินการจัดเตรียมเอกสารทำสัญญาไฟแนนซ์นะครับ หลังจากเสร็จสิ้นการทำสัญญาไฟแนนซ์เรียบร้อยแล้วก็ผลอนุมัติขึ้นมาเราก็จัดเตรียมรถให้นะครับ หลังจากที่รอรถมาพักหนึ่งนะครับ พักใหญ่เหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้นะครับ ตอนนี้ได้รถเรียบร้อยแล้วเราก็จัดเตรียมรถแล้วก็เพื่อที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ระหว่างทางที่เราเอารถไปส่งลูกค้านะครับ ที่อีสเทิร์นซีบอร์ดก็วิ่งผ่านเส้นเขาไม้แก้วนะครับ เส้นนี้ก็ผ่านสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เป็นตำนานโป่งด้านขวามือ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขึ้นชื่อในเขตตำบลโป่งพัทยานะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าลูกค้าเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงมาเลือกซื้อรถที่ศูนย์ Isuzu Pattaya นะครับ ระหว่างทางอันนี้เลี้ยวเข้าอีสเทิร์นซีบอร์ดแล้วนะครับ อยู่ปากทางอีสเทิร์นซีบอร์ดรถค่อนข้างหนาแน่นเหมือนกันนะครับ ก็จะเห็นว่ารถบรรทุกค่อนข้างเยอะที่วิ่งเข้า ส่วนรถใช้งานจริงรถกระบะรถเก๋งก็จะจำนวนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้จะเป็นปากทางของอีสเทิร์นซีบอร์ดนะครับ เดี๋ยวตอนไปถึงเนี่ยผมจะพาทุกคนเข้าไปชมตัวรถนะครับ ว่ารถที่เราเอามาส่งนี้หน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ลูกค้าที่จะรับรถในวันนี้เป็นใครมาจากไหนทำไมเลือกซื้อรถที่ศูนย์ Isuzu Pattaya นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ลูกค้าก็อยู่ไม่ไกลจากจุดตรงนี้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกัน เป็นอันว่าตอนนี้เรามาถึง จุดที่ส่งมอบให้กับพี่ลูกค้าแล้วนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่น Cab นะครับ 1.9 S DDI Blue Power 1.9 S นะครับ ก็สวยงามทีเดียวเชียวนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Isuzu เป็นรุ่น Cab Spec Cab นะครับ รุ่น S ตอนนี้ลูกค้าก็นั่งรออยู่บนนู้นแล้วนะครับ บนศาลา เราบริการส่งถึงที่เลยนะครับ นะ ให้ดูรถก่อนที่จะ เชิญลูกค้ามา ดูรถแล้วก็ถ่ายรูปส่งมอบนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็กำลังถ่าย
เอาเลยครับ
กำลังทำเอกสารอยู่นะครับ ลูกค้าก็เป็นพี่รปภ.ของบริษัทเอเดียนนะครับ นี่นะครับ ในนี้ก็มีรถ Isuzu หลายๆคันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับลูกค้าว่าทำไม ลูกค้าถึงเลือกใช้บริการที่ศูนย์ Isuzu Pattaya นะครับ สวัสดีครับ ผมอ้วนนะครับ จาก Isuzu Pattaya ครับ วันนี้เรามาส่งมอบรถให้กับพี่ลูกค้านะครับ พี่น้อยเนาะ
ครับ
ครับผม พี่น้อยก็ใช้บริการที่ศูนย์ Isuzu Pattaya นะครับ ก่อนที่จะส่งมอบผมขอสอบถามกับพี่น้อยนิดนึงว่าทำไมคิดยังไงทำไมถึงไปเลือกซื้อที่ศูนย์ Isuzu Pattaya นะครับ สวัสดีครับพี่น้อยครับ
ครับ
ครับผม
มันคุยง่ายอะไรง่ายครับ
อ๋อคุยง่าย
ใช่
ครับผมเป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไรครับไม่มีขัดข้องอะไรดีครับ
ครับ เจอเซลล์ที่ไหนครับทำไม
เซลล์พี่เอกครับ
เจอเซลล์
ครับ
พี่เอ็กซ์
ครับ
ครับ เจอได้ยังไงครับพี่ ก็ถามพี่ก่อนว่าเจอเซลล์ได้ยังไง
ในโทรศัพท์
อ๋อ ก็คือเจอผ่าน Facebook
ครับ
โอเค แล้วก็การบริการเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับ ก็คุยดีอะไรดี
คุยดี
ครับ
ก็คือแนะนำดี อ๋อโอเคครับผม มีอะไรฝากถึงน้องเอ็กซ์ไหมวันนี้น้องเอ็กซ์ติดโควิดไม่ได้
ไม่ใช่ <laughs> วางไม่ได้บอกเดี๋ยวผู้จัดการมาเองครับ
ครับผม
ครับ
ก็ถือโอกาสได้เยี่ยมเยียนลูกค้าแล้วก็มาส่งมอบลูกค้าโดยด้วยตัวเองนะครับ ปกติก็จะให้น้องๆส่งมอบนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่น้อยเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับ
ที่เลือกใช้บริการที่ศูนย์ Isuzu Pattaya นะครับ ก็ผิดพลาดประการใด พวกผมก็น้อมรับนะครับ แล้วก็ขอส่งมอบรถคันงามๆของพี่นะครับ ใช้ไปมีปัญหาอะไรก็สามารถโทรหาพวกเราได้เลยนะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปนิดหนึ่งเนาะที่หน้ารถดีกว่าเชิญคุณครับ อันนี้จะเป็นชุดคู่มือการใช้งานรถนะครับที่พี่น้อยน่าจะใช้ Isuzu อยู่แล้วนะครับโอเคงั้น การใช้งานก็ไม่น่าติดอะไรใช้งานได้อยู่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมแนะนำเรื่องตัวอีกทีหนึง ขออนุญาตถ่ายรูปส่งมอบนิดนึง โอเค
ค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่น้อยครับครับ
ครับ
ต้องขอบคุณพี่น้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ให้เกียรติเรียกใช้บริการที่ศูนย์ Isuzu Pattaya นะครับ ก็ท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ถ้าหากว่าสนใจที่จะซื้อรถ Isuzu ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับ ทาง Isuzu Pattaya ยินดีให้บริการ แล้วก็บริการส่งถึงที่ พร้อมทั้งทำเงื่อนไขไฟแนนซ์โปรโมชั่นสุดพิเศษให้นะครับ ก็ถ้าดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาติดตามพวกเราได้ทางทุกช่องทางนะครับ ทาง Isuzu Pattaya Facebook YouTube และก็ TikTok นะครับ ค้นหาเราที่ Isuzu Pattaya ครับ คลิปนี้ขาดตกบกพร่องประการใดนะครับ ต้องขออภัยด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ